สาม
กำลังบ้า widescreen
อ่าดูตัวนี้นะครับ กรรมการทายกันแล้วอ้าวฉี่แตกแล้ว
ไม่ใช่ฉี่พี่เราเลย
สามสามสามดูหน้าจอ
ดูตัวนี้ครับ สามสามสี่โอ้โหกรรมการมัน
เฮ้ย โอ้เดาเก่งจริงๆ
ทายแม่นนะครับ ทายแม่นครับทายแม่น ครับอันนี้พี่ต่อครับ
อ่าออกกล้องเลยออกกล้องเลย
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าเข้า
วันพวกกัน
YouTube นะครับ
พวกปป
มายุ่งทำไม
ปปสมันจะมาหาแล้วเนี่ย หลังจากลงแล้ว
อ่าดูตัวนี้นะครับ
อ๋อหาตัวตั้งนาน
เล่นไซส์สามศูนย์ศูนย์นะครับคืน วันศุกร์ที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ
มันหน่อยครับ
ตัวนี้ครับบางไปครับสองเจ็ดสองครับ ครับเราก็ตอนนี้เราจะเดินไปทางหัวบ่อนะครับ อืมก็จะมาวิ่งอ้อมมันอีก สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะเข้า YouTube ครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้เยี่ยมครับ
เยี่ยม เยี่ยมมากครับของนิดครับ
ซ้ำแต่งตัวบัลล่อเหรอวะเนี่ย
<laughs> ไนท์ฟิชชิ่งนะครับ อะไรไอคนนี้ ยุ่งจริงกรรมการคนนี้ ลุงน้อยครับ โน่นครับตรงไฟครับ ลุงน้อยทุเรียนครับ ทำไมต้องทุเรียนใช่ไหมครับ เพราะว่าฉายาแกชอบใช้กลิ่นทุเรียนครับเลยเป็นลุงน้อยทุเรียน อ่าปลาเบ็ดเดี๋ยวสักพักนึงครับ อันนี้แขกครับนี่ของลุงนบครับลุงนบขอโยนหนึ่งดอก นานครับที่เดียวกับลุงน้อยเลยครับวัดกลิ่นกันแล้วกันครับ อ้าวนี่กำลังแกะครับ เห็นนะครับกำลังแกะสายอยู่ครับ
เห็นเดียวคนเดียว
<laughs> ไปไปอยู่ไปอยู่ข้างหน้าไม่ได้ครับจะต้องขยับอย่างนี้ครับ
ต้องขยันหน่อยใช่ไหม
ครับผมครับนี่เสือซุ่มโคครับ ครับพี่ตองครับตามครับด้วยอาจารย์สาอย่างครับผม
ซุ่มเมินไปนะซุ่มเนี่ย
ซุ่มเบิร์นเลยเงียบเลย <laughs> เงียบไปเลยครับนี่ครับ ถ้าใครอยากจะออก YouTube ก็มองกันแล้วกันนะครับ ได้หล่อๆครับ นี่ครับ อ่าครับลุงไทยครับ ไม่เป็นไรครับมาเป็นกองเชียร์ สวัสดีครับลุงไทย สวัสดีครับอโรดครับ ครับอโรดเราเข้า YouTube กัน เข้าเดี๋ยวเข้า YouTube เชียงใหม่ฟิชชิ่งครับ ครับผม iPad <laughs> นี่ตาเจครับตาเจ อืม อันนี้เด็กเสือซุ่มโข เดินไปอ้าวนี่ก็อีกคนนึงครับอันนี้อยู่ใกล้ไฟนี่จะชัดหน่อยนะครับถ้าอยู่ทางนู้นมืดนะครับไม่ค่อยเห็นครับ นี่ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ่ายวีดีโอ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณดงครับ ถ้าถ้าอยากให้หล่อต้องอยู่ตรงไฟครับ ตรงตรงไฟจะชัดครับ โอ้ทางนู้นจะชัดครับหลอดไฟเยอะครับตรงนี้มืดครับ เนี่ยของป้ามุกดาครับมองไม่ค่อยเห็นเลยครับมืดไปเลยครับต้องขยับไปตรงไฟเอ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น นี่ นี่ถ้าอย่างนี้จะชัดหน่อยครับชัดหน่อยครับนี่ป้ามุกดาครับ เซียนเบ็ดสตรีครับ นี่ครับ ไปอยู่กลางน้ำไม่ได้ครับอยากจะไปอยู่ฝั่งนู้นครับจะได้เห็นกันชัดๆครับ เปิดน้ำพุ แล้วหนีไปไหนล่ะครับพง
มันมาได้วีแม่
<laughs> นี่นี่ โอ้โหเยี่ยม ต้อมแล้วแกจะหนีไปไหนโลลบว่ะโอ้โอ้ย เนี่ยกลัวเจ้าหนี้ตัวอีกเหรอ เย้ หนีไปแล้ว ขอมาทางนี้ครับอาจจะลายตานะครับผ่านไปผ่านมาบุ๊บบับบุ๊บบับนะครับ มืดมองไม่ค่อยเห็นเลยครับ
นี่ยังไงเอามันบันทึกภาพกะ
ถูก โอเค
เป็นเลย
บันทึกภาพแล้วครับ ฝรั่ง นี่ YouTube YouTube yes เข้า YouTube ครับเปิดได้ครับเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์ค เชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คครับ
มะพร้าวห้าว
มะพร้าวห้าวครับโอ้โห มีมาสองลูกครับมะพร้าวห้าวสองลูกครับสองท่านครับ
ประมาณไหนได้เนาะ
มันก็โออ่ะมันกลางคืนอ่ะเนาะถ้ากลางวันนี่ชัดแจ๋วเลยนะเนี่ย
พี่